Domino Sandbox เกมคนไทย ไทยทำ ไทยใช้ ไทยเจริญ จริงๆเกมนี้ก็ไม่ใช่เกมที่แย่นะเนี่ย งั้นผมจะลองทำอีกภาพหนึ่งดีกว่า แล้วให้ท่านผู้ชมเดาดีกว่ามันคือภาพอะไร เอาละครับ วันนี้เรามาอยู่กับรายการแฟนฟันหักกันอีกเช่นเคยนะครับ เรามาอยู่กับคุณกายครับผม แหม และคำถามนี้นะครับ มีมูลค่าอยู่ที่ 10 บาทครับ จากคลิปที่ดูไปข้างต้นนะครับ คุณกายคิดว่ารูปเนี่ยเป็นรูปอะไรครับ
จากที่ดูเนี่ยผมเชื่อว่ามันคือบ้านแน่นอนครับ
โอเคนะครับ ตัวคุณกายเนี่ยได้เลือกจะตอบว่าบ้านเป็นคำตอบสุดท้ายนะครับ เราไปดูเฉลยกันเลยครับผม แหมคำตอบของคุณกายเนี่ยเป็นคำตอบที่ผิดนะครับผมคำตอบจริงๆเนี่ยคือกล้วยนะครับ ส่วนนี้ผมคิดว่าคุณกายเนี่ยอาจจะดูภาพผิดไปนิดนึงเนาะ
แต่มันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันเลยนะ
แพ้ก็แพ้ไปดิสัตว์จะพานทำไมวะ
ควยสัตว์อี